สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคลิปวิดีโอปูซื้อน้ำหอมกันนะคะ เป็น EP ที่ 7 ไหม ไม่แน่ใจ จำ EP ไม่ได้ น่าจะประมาณ EP ที่ 7 นะคะสำหรับน้ำหอมที่นำมารีวิวก็เช่นเคยค่ะ เป็นน้ำหอมที่ปูซื้อเองใช้เองแล้วก็รีวิวเองค่ะ วันนี้ อย่างที่เห็นเลย ตัวที่ปูจะนำมารีวิวนะคะก็คือ Paul Smith Rose นะคะสำหรับ Paul Smith Rose ตัวนี้ เป็นน้ำหอมที่เป็นตัวเดียวที่ปูไม่ได้ซื้อในช็อป Duty Free นะคะ เพราะว่าไม่มีขายเนาะ ตัวนี้ได้มาในจาก เพจหนึ่งเนาะ ก็ ไม่ปูขอไม่พูดนะ เพราะว่าแต่ละเพจอะค่ะ ราคามันจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าแต่ละเพจมันจะมีราคาที่แตกต่างกันพอสมควร ล่ะคร่าวๆสำหรับตัว Paul Smith Rose นะคะสำหรับตัวด้วยความที่ ตัวนี้ค่ะ ภรรยาของคุณพอลสมิธนะคะ ก็คือคุณพอลีนเนี่ยเขาเป็นนัก เขาเรียกว่าอะไรอะนักขยายพันธุ์กุหลาบหรือนักพัฒนาพันธุ์กุหลาบเนาะแล้วเขาก็ได้พัฒนาพันธุ์กุหลาบตัวนี้ค่ะ เป็นของขวัญวันเกิดให้คุณพอลเนาะ ก็เลยใช้ชื่อว่าพอลสมิธ แล้วเขาก็นำมาสกัดมาเป็นน้ำหอมกลิ่นดอกกุหลาบตัวนี้นะคะ ทำแล้วก็ปีความพิเศษก็คือเป็นดอกที่ว่าสามารถบานได้นานแล้วก็ เรียกว่ายังไงอ่ะพอบานได้นานปุ๊บมันก็คือทำให้กลิ่นนะคะมันก็อยู่ได้นานเหมือนกันเนาะ สำหรับนี้ นี่ค่ะ ดูกล่องนะคะ แล้วก็ดูแพ็กเกจของมัน กล่องสำหรับ Paul Smith Rose ของแท้นะคะ นี่ จะมีดอกกุหลาบอย่างนี้นะคะ ตัวอักษรก็จะเป็นแบบประมาณแบบนี้ นะคะสำหรับขวดแพ็กเกจของน้ำหอมนะคะ จะเป็นขวดคล้ายๆขวดยาโบราณเนาะขวดใสเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีตัวอักษร Paul Smith Rose เหมือน Paul Smith Rose เนาะเห็นปะ เนี่ยค่ะ จะเหมือนกับตรงกล่องนะคะ ตัวอักษรจะเหมือนกันแบบนี้ เนาะ เห็นไหม โอเค เห็นแล้วเนาะประมาณนี้ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น EDP Eau de Parfum นะคะ เปิดตัวในปี 2007 เนาะเดี๋ยวปูจะลองฉีดดูว่า กลิ่นจะออกมาประมาณไหน สำหรับคนที่ชื่นชอบน้ำหอมกลิ่นกุหลาบอะค่ะ ตัวนี้ปูแนะนำเลยแล้วก็ราคาไม่แรง เหมือนน้ำหอมกุหลาบอื่นๆ เหมือนตัวโคเอโลหรือว่าตัวซิเล่อะค่ะสำหรับบางคนก็บอกว่าราคาแพงไปเนาะ พอมาตัวราคาของ Paul Smith นะคะราคาจะอ่อนโยนมาก ไม่ได้อ่อนโยนแค่ราคานะกลิ่นก็อ่อนโยนเหมือน แบบว่าเป็นกุหลาบแท้ๆกุหลาบสดดอกไม้สดเลยอะค่ะก็ ตัวนี้เนาะสำหรับตัว top note ก็มี violet rose แล้วก็ green tea นะคะ middle note ก็เป็น Turkish rose แล้วก็ magnolia ต่อมาตัว base note ก็จะเป็น cedar และ musk นะคะ เนี่ยจะเห็นว่าทั้ง top note และ middle note ของมันจะเป็นกลิ่นกุหลาบ ทำให้เราได้กลิ่นกุหลาบที่แบบ เหมือนดอกกุหลาบจริงๆ ไม่ให้ความรู้สึกว่าแก่หรือว่าอะไรเลยเนาะก็ใช้ได้ทุกวัยอยู่บ้านเราก็ฉีดได้เหมือนเราเนี่ยอยู่เหมือนปูตอนนี้ค่ะอยู่บ้านธรรมดา ก็สามารถฉีดตัว Paul Smith Rose ตัวนี้อยู่บ้านได้เลยออกไปข้างนอกไปเจออากาศร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้โดยที่ว่า ไม่มีปัญหาไม่มีความฉุนไม่มีความเอียนมีแต่ความใสของดอกกุหลาบ เนาะตัวนี้ค่ะปูได้มาในราคา 1,300 บาทสำหรับ 100 ml นะบางคนเขาจะได้ตัวที่ถูกกว่าแต่ว่าอันเนี้ยเป็นช็อปที่ปูรู้จักก็เลยได้ราคามาประมาณนี้ ในราคา 100 ml อะค่ะ ราคาจะไม่เกิน 1,500 เนาะถ้าหากว่ารวมสมมุติว่า แบบรวมภาษีอะไรเรียบร้อยแล้วอะค่ะตัวนี้จะไม่เกิน 1,500 บาทบางคนได้ถูกกว่าขวดนึงไม่ถึง 1,000 ก็มีแต่ปูไม่แน่ใจว่าเป็นไซส์ไหนเนาะเพราะว่าจากที่ดูอะค่ะมีทั้ง 30 ml 50 ml แล้วก็ 100 ml ปูไปดูในเพจของ Paul Smith เองอะค่ะตัว 50 ml อะค่ะราคาก็ 28 ยูโรเนาะ28 ยูโรนี่ตีเป็นเงินไทยกลมๆก็ประมาณ 1,000 บาท ก็เลย เนี่ยค่ะพอได้มาตัว 100 ml ได้ในราคา 1,300 บาทปูว่าก็โอเคอยู่ในเรทที่รับได้บางคนได้มา 900 กว่าบาทแต่ว่าปูไม่แน่ใจว่า 900 กว่าบาทเนี่ยในราคาของไซส์ไหนเนาะ ก็แล้วแต่ ถ้าถามให้ปูแนะนำไหมปูว่าปูแนะนำนะตัวนี้สำหรับใครที่แบบ สนใจหรือว่าชื่นชอบในน้ำหอมกลิ่นกุหลาบจริงๆนะคะตัวนี้ปูก็แนะนำ ฉีดได้ทั้งในชีวิตประจำวันเลยอยู่บ้านก็ฉีด ไปทำงานหรือว่าไปเรียนบางคนบอกว่าได้กลิ่นกุหลาบแล้วรู้สึกถึงความแก่ตัวนี้ไม่แก่นะและติดทนนานมาก สำหรับตัวนี้ปูขอแนะนำก่อนว่า ไม่สมควรที่จะฉีดบนผิวโดยตรงนะ ถ้าหากว่าฉีดบนผิวเราอะค่ะ ให้ฉีดใส่ข้อมือก่อนแล้วค่อยมาแตะนะ เพราะว่าปูเคยฉีดบนผิวแล้ว มันจะไปผสมกับกลิ่น โลชั่นทาผิวของเราอะค่ะ ทำให้กลิ่นนางเพี้ยนหน่อย ถ้าหากว่าฉีดแบบว่าบนเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย บนเสื้อผ้าบนผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้กลิ่นกุหลาบ แล้วก็ อยู่บนเสื้อผ้าจะติดนานกว่าบนผิวหนังนะคะ แล้วก็กลิ่นไม่เพี้ยนด้วย เพราะฉะนั้นอยากให้ตัวนี้ติดนานๆ อยู่ได้ทั้งวัน ประมาณสัก 7 หรือ 8 ชั่วโมงต่อวันเอาเนาะ อย่างน้อย ก็แนะนำให้ฉีดบนเสื้อผ้าบนผมนะคะ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ ถ้าสนใจก็สามารถดูได้ตามเพจที่ขายน้ำหอมต่างๆ หรือไม่ก็ใน Shopee หรือว่า Lazada ที่ปูเคยเห็นนะ ก็ลองเลือกร้านที่แบบ เราคิดว่าไว้ใจได้หน่อยนึง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวนี้ Paul Smith Rose ในวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากมายนะคะ สำหรับวันนี้ปูก็ขอสวัสดีค่ะ